จ้าค่ะ
ได้เลย พี่อ้วนรู้สึกยังไง
ในนามของอะไรนะคะ
นามของทีมจาริกบุญจาริกธรรมแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรม
ค่ะ กราบสวัสดีเอ่อเดี๋ยวก่อนนะคะขอกราบ
เดี๋ยวล็อกไหน
กราบพระอาจารย์ก่อน
ล็อกไหน
กราบพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของพระอาจารย์ เป็นวันเกิดของพระอาจารย์ลูกหลานทุกคนได้มามุติมุทิตากราบไหว้บูชาและขอสวัสดีทุกๆคนขอเป็นตัวแทนทุกๆคนนะเจ้าค่ะ
จ้า
ว่า วันนี้ตัวข้าพเจ้านางนุตนันท์น่ะ ได้รู้จักพระอาจารย์เป็นเวลานานตั้งแต่วัดเก่า นะคะแล้วก็ได้ทำบุญกุศลมาตลอดแล้วก็เจอพวกแม่ๆตลอดพูดแล้วปลื้มค่ะแบบจะร้องไห้ ก็ ขอเป็นตัวแทนทุกคนกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ ที่พระอาจารย์ทรงมีเมตตาสั่งสอนอบรมพวกเรามา จากที่ไม่รู้ก็ให้รู้ เอาละค่ะมาแล้ว
จากที่ไม่ร้องให้ร้อง
เนื้อจากที่ไม่ให้รู้ก็ให้รู้ค่ะแล้วก็จากที่อยู่ไกลแสนไกลก็เหมือนใกล้ได้มาอยู่ร่วมกันได้มาใกล้ชิดได้มาเห็นเพื่อนเพื่อนได้มาเห็นแม่แม่ทุกคน ได้มาร่วมเป็นลูกๆ <laughs> ขอ ของพระอาจารย์จากพระอาจารย์ที่เรียกท่านว่าพระอาจารย์มหาจำเริญจนท่านขึ้นเป็นถึง ท่านเจ้าคุณประหลัดใช่ไหมคะ
พระครู
พระครูประหลัด เจ้าคุณประหลัด
พระครูประหลัด
เจ้าคุณใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะเป็น
เป็นพระครูประหลัด
ค่ะ จะเป็นพระครูประหลัดนะคะพระครูประหลัดเจ้าค่ะเพราะว่า ความดีความชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่พระอาจารย์ได้กระทำทุกอย่างที่ทุกคนเห็นหนูพูดจากใจเพราะหนูพูดภาษาพระไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ท่านได้ทำมาต่อสู้มาจากวัดเล็กๆจากวัดที่ต่อเนื่องจนมาเป็นวัดใหญ่ในปัจจุบันซึ่งข้าพเจ้ามาเนี่ยจะมีแต่พื้นดิน มีที่ที่ล่างว่างเปล่าที่เราเห็นทุกคนมีความประกอบประกุมกันมีความรักใคร่กันซึ่งมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยเจ้าค่ะทุกทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนดัตช์หรือคนชาติไหนที่มาอาศัยอยู่ในประเทศดัตช์ ซึ่งตัวข้าพเจ้าเองได้เห็นได้รู้และมีความสุขอย่างมากมาย และก็กราบขอขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ไม่เคยทิ้งลูกหลานไม่ว่าจะดื้อขนาดไหนแม้ว่าจะ
ดื้อ
<laughs> ไม่ว่าจะสั่งสอนอบรมไม่เข้าใจท่านก็พยายาม ให้เราได้มาปฏิบัติธรรมมาสร้างคอร์สเพื่อให้เราได้รับรู้ในบุญกุศลและให้เราได้ศึกษาธรรมะ ให้เราได้รู้ซึ้งถึงธรรมะที่เราจะต้องรักษากันต่อไปเพราะธรรมะของเราศาสนาของเราโดนโจมตีขึ้นทุกวัน มีแต่พวกเราผู้ที่จะต้องมาต่อเนื่องและสั่งสอนอบรมลูกหลานต่อไปเจ้าค่ะเพื่อให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆที่เราควรจะได้รับและไม่หายสิ้นสูญไปในที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ปรารถนาอย่างจริงใจ หนูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเจ้าค่ะ
จบแล้ว แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
นะคะ
แค่นั้นแหละเก่ง
นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณที่ให้ให้หนูเป็นตัวแทนพูดวันนี้
จ้า
ขอบพระคุณแม่แม่และขอบคุณอย่างยิ่งก็คือ
จ้า
ท่านทูตและภรรยาที่มาอยู่ณที่นี้ไม่เคยทิ้งที่นี่และไม่เคยทิ้งพระพุทธศาสนาและคนไทยเลยกราบขอบพระคุณด้วยใจเจ้าค่ะและกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ท่านอีกครั้งหนึ่งเจ้าค่ะ
สา
ครับ